สวัสดีครับผม พบพ้อกับช่องช่างหนุ่มป่าซางปืนยิงหนูครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนครับผม ที่เข้ามารับชมแล้วก็ มาติดตามกันก่อนนะครับผมจังสั่งงานได้ครับผม ตัวนี้เป็นผลงานปืนยิงหนูครับผม ปืนปืนยิงหนูครับผม ตัวนี้เป็นลูกเหล็กครับผม ตัวนี้ก็ติดเตรียมส่งแล้วครับผม ครับมีนี่เลยครับผมที่กล่องเลี้ยงไว้นี่ก็ กล่องเลี้ยงไว้นี่ก็รอเทสครับผม รอเทส รอเทสเราจังสีลงสีให้ครับผมลงสีแบบนี้นะผม แล้วก็สิ พร้อมจะส่งให้นะผม ก็รับประกัน ทุกกระบอกนะครับผม นะผม เรื่องคอมเมนต์นี่ก็คือ ถ้าบ่เข้าเป้า นะผมก็ ท่านได้จัดส่งนะครับผม ยิ่งจนว่า มั่นใจครับผมว่ายิ่งเข้าเป้านะครับผม ศูนย์บ่ออกซ้ายออกขวานะครับผม นี่ผม ผลงานที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็รอส่งครับผม ก็มาเบิ่ง ตัวที่ ยังท่านได้เทสนะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้เป็น ท่อ พี วี ซี ครับผม ขนาด ฝาขวดน้ำครับผม ถ้าเขายิงฝาขวดน้ำที่ถอดออกยากนะผมผมเลยใส่ท่อ พี วี ซี ครับผม ไปเบิ้งเลยครับผมผมเลี้ยงไว้แล้ว ครับผม เลี้ยงไว้ประมาณจักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด แต่สิบ่ยิงให้เบิ้งเบิดทุกกระบอกครับผมยิงลองเบิ้งนะครับผม ถ้าตัวใดถ้าตัวใดบ่ผ่าน นะครับผมก็ถ้าในส่งนะครับผมก็สิเทสจนกว่า มันเข้าเป้าให้นะครับผม กระบอกแรกครับผม เดี๋ยวจังไปเบิ้งเป้าหมายนำกันเลยครับ กระบอกที่สองครับผมเดี๋ยวเลี้ยงไปก่อน หนึ่งสอง กระบอกที่สามครับผม กระบอกที่สาม กระบอกที่สี่ครับผม กระบอกที่ห้าครับผม กระบอกที่หกครับผม กระบอกที่เจ็ดครับผม กระบอกที่เจ็ด ดูกัน กระบอกที่แปดครับผม กระบอกที่เก้าครับผม กระบอกที่ กระบอกที่สิบครับผม กระบอกที่สิบเอ็ด ครับผม ไปเบิ้งกันเลยครับผม ไปเบิ้งเลยครับผมว่ากระบอกใดที่สิ อ่า ได้แก้ไขเนาะครับผม นี่ครับผม มาเบิ้งเลยครับผม กระบอกแรกครับผม เข้าเป้าครับผม ตัวที่สองก็เข้านะครับผม ตัวที่สามเข้า ตัวที่สี่เข้า ตัวที่ห้าเข้า ตัวที่หกเข้าเป้านะครับผม ตัวที่เจ็ดนี่ออกอ่าขวาน้อยนึงครับผม ตัวที่แปดครับผม เข้าเป้าครับผม ตัวที่เก้าครับผม เป้าไม้กระเด็นนะครับผมกระเด็นกระเด็นมาอยู่นี่ครับผม ที่จริงอยู่นี่ครับผม นี่ครับผม ขามนิดนึงครับผม ตัวที่สิบ ครับผม ตัวที่สิบนี่ มันอยู่นี่ครับผม นี่ครับผม มันกระเด็นออกนะครับผม ตัวที่สิบเอ็ด มันจะอยู่นี่ครับผม ขามหัวนิดนึงครับผม กะ บ่เข้าเป้า อ่า นี่ครับผมก็สิได้แก้ไขตัวนี้เนาะ แก้ไขตัวที่สิบเอ็ด แล้วก็ เดี๋ยวลองยิงตัวที่เจ็ดเบิ่งก่อนเนาะครับผม ยิง ยิงเบิ่ง ว่ามัน อ่า เข้าเป้าหรือบ่เข้าเป้าเนาะครับผม ก็สิเทสให้ทุกตัวนะครับผม ก่อนส่งนะครับผม รับประกันความแม่นคือเก่าครับผม ก็แก้ไขให้ก่อนที่ส่งนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่ง งานที่ขึ้นไว้ครับผม นี่ครับผม เป็นตัวนี้เป็นงานไม้สาทรครับผม ก็ผู้ใดสั่งไม้สาทรไว้ก็ ตอนนี้ ยังทันได้เฮ็ดนะครับผม คือขึ้นรูปไว้ครับผม บ่ฮู้ว่าต้องให้มันไอ้ ไม้มันอยู่โตก่อนนะครับผม จั่งสิเฮ็ดนะครับผม ที่กองกองกองไว้นี่ก็คือ ก็คือ รอเฮ็ดนะครับผม ว่าไม้บ่ซักบ่งอนะครับผม ก็ต้องเฮ็ดนะครับผม ก็จั่งเฮ็ดนะครับผม นี่ผม ไม้ก็ แล้วแต่ช่วงที่หาได้นะครับผม ตัวนี้เป็นไม้ไม้ผุครับผม งานไม้ผุครับผม ตัวนี้กำลังขึ้นรูปนะครับผม อ่า เป็นรูป สิแกะหัวพญานาคครับผม ให้คุณมานิตนะครับผม ก็ใจเย็นนะครับผม กำลังขึ้นรูปให้ครับผม ก็มีงานเบาๆก็มีไม้สักครับผม ไม้สัก นี่ครับผม นี่ครับผม ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นไม้ ไม้บักทันครับผม นี่ผมมี เนื้อสีที่ออกโทนสีชมพูนะครับผม เนื้อเบาครับผม ไม้เบากัน แล้วก็มีไม้ประดู่ครับผม ครับไม้ประดู่ไม้ ต่างๆนี่ครับผม เนี่ยที่ขึ้นไว้ครับผม กองอยู่นี่แล้วครับผม นี่ครับผม งานที่จะ ตัวใดที่เทสผ่านแล้วก็สิจัดส่งให้นะครับผม อาจสิล่าช้าแน่ครับผม เพราะว่าเฮ็ดงานคนเดียวเนาะ นี่ผม อ่าตัวนี้เป็น อ่าลูกชุดนี้จะได้ลูก ลูกขาเต้นนะครับผม จะมีความแข็งแรงทนทานครับผม หนูกัดบ่เข้าครับผม รับประกัน หนูกัดไม่เข้าครับผมใช้งานตลอดการ ใช้งานหมดแล้วครับผมบ่มีหักบ่มีงออันนี้แล้วครับผมหนูกัดบ่เข้าครับ นี่แหละ ชุดนี้เป็นชุดตัวท็อปนะครับผม สามารถสั่งได้ครับผม ราคา กะ ตัวท็อป นะครับผมตัวท็อปนี่ นี่ครับผมตัวท็อปก็สิเป็นลักษณะนี้ครับตัวท็อป ก็ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผม ก็พยายามเบิ่งคลิปให้จบนะครับผมก่อนที่ถามราคาเนาะ ลงไป ก็ถาม นะครับผมว่าราคาเท่าไรเท่าไรครับผม ก็ ฝากติดตามก่อนนะครับผม ติดตามไปเรื่อยๆก่อนครับผม เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด ห้า สาม ครับผม จะมีลวดลายแบบนี้ครับผม นี่แต่ละกระบอกอาจจะ ขึ้นรูปบ่คือกันนะครับผมอ่าลวดลายครับผม แต่ทรงนี่ทรงเดียวกันครับผมแต่การแกะลายนี่บ่คือกันครับผมเพราะว่า ผมอยากให้ใช้เป็น ตัวของไผของมันนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ เอ่อ นี่ของด้ามนะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจจั่งใด อั่นก็จั่ง ทักเข้ามาเด้อครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด ห้า สาม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลงคลิปให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปมาให้เบิ่งโดนแล้วเนาะ ก็คิดฮอด คิดถึงกันทุกคนนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี นะครับผม เย็นๆครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ